สวัสดีครับ พบกับช่องช่างประจำบ้านครับ วันนี้เราจะพามาซ่อม เครื่องเลื่อยไม้ครับ รุ่น Magnum 5002 ครับผมนี่ฮะ อาการของเครื่องรุ่นนี้ สาเหตุอาการของนี้คือเวลาเราดึงสตาร์ท แล้ว ไฟออกท่อเสียครับ แล้วก็มี ควันออกมาทาง ปากคาบูครับ สาเหตุ ก็มาจากการจุดระเบิดของคอยไฟที่ไม่สมบูรณ์นะครับนี่ครับคอยไฟตัวนี้ นี่ครับ อาจทำคอยไฟตัวนี้อาจมีการเสียหายนะครับผมมีการเสียหาย ทำให้การจุดระเบิดของหัวเทียนไม่สมบูรณ์ 100% นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกันนะครับ นี่คอยใหม่ครับ เราจะทำการเปลี่ยนแล้วก็ มาลองเทสดูครับว่า เป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็รอกันสักครู่ครับผม หลังจากที่เราได้เปลี่ยนคอยไฟแล้วนะครับนี่ฮะ ก็ หลังจากที่เราเปลี่ยนคอยไฟเรียบร้อย เราก็ใช้กระดาษนะครับประมาณนี้นะ รองระหว่างจานไฟกับคอยไฟนะครับ เป็นการตั้งระยะห่าง ของคอยไฟกันนะครับผม แล้วก็ขันล็อกครับผม หลังจากที่เรา เปลี่ยนคอยแล้วก็ ประกอบฝาเรียบร้อยนะครับผม เรามาดึงดูนะครับ เป็นอันว่า สรุปที่คอยไฟเสียนะครับผม เกิดจากการจุด ระเบิดไม่สมบูรณ์ครับ เราได้ทำการเปลี่ยนคอยไฟแล้วก็ สตาร์ทดูเป็นอันใช้ได้นะครับ เครื่องทำงานปกตินิ่งนะครับผม แรงอัดดี ครับผมคลิปนี้ก็มีความรู้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ